อดีตไม่เคยหวนกลับ แต่อย่างน้อยเราคิดถึงมันได้ 10 ประสบการณ์เก่าๆในวัยเด็กที่ผมมีให้กับเกม Minecraft คนอื่นไม่รู้เป็นไง ก็เล่าเรื่องของตัวเองนี่แหละ มาเริ่มกันที่ เรื่องที่ 1 ไม่รู้วิธีโหลด search ในเน็ต มีแต่ช่องทางธรรมชาติ เรื่องที่ 2 เล่นครั้งแรกไม่กล้าเล่นโหมดเอาชีวิตรอด ไปเล่นโหมดสร้างสรรค์แทน เรื่องที่ 3 บ้านหลังแรก บางส่วนก็เป็นกล่องดินไม่ก็เจาะถ้ำอยู่ ส่วนผมบ้านขนแกะน้ำเงิน เรื่องที่ 4 เวลามืดคือมืดมากเลย มืดจนมองอะไรไม่เห็น เรื่องที่ 5 กลัว monster มากๆ เล่นโหมดสร้างสรรค์ก็กลัว เรื่องที่ 6 ประตูสวรรค์อยากไปมาก แต่ก็ต้องพบกับความจริง มันเป็น mod เรื่องที่ 7 แผ่นดินใหญ่ไม่ชอบอยู่ ชอบไปอยู่บนเกาะเล็กๆ และสร้างอารยธรรม เรื่องที่ 8 คิดว่าบ้านอิฐแข็งแรงที่สุด เพราะจำมาจากนิทานเรื่องลูกหมู 3 ตัว จัดไปเลยครับ อิฐเน้นๆ เรื่องที่ 9 มีห้องลับใต้ดินคือเท่มาก แม้จะเล่นคนเดียว เรื่องที่ 10 เวลาเบื่อๆ ก็เอาบล็อก TNT ไประเบิดเล่น ไม่รู้อะไรรับเคราะห์ไปแล้วบ้าง ใครเคยผ่านอะไรมาก็เม้นบอกกันได้นะครับ ผมเหงา